3 ประโยคที่นักกอล์ฟมือใหม่มักจะได้ยินบ่อยๆ สวัสดีครับ ผมโปรไทเกอร์จาก 9vision Golf Performance ครับ ประโยคที่1ครับที่มักจะได้ยินกันบ่อยๆนะครับก็คือ สวิงแล้วให้แขนซ้าย หรือว่าส่งแขนซ้ายออกไปปุ๊บ ฉะนั้นนะครับผมอยากจะให้พี่ๆนักกอล์ฟนะครับลองเข้าใจใหม่นะครับว่าในช่วงที่ เราส่งแขนออกไปแขนซ้ายเหยียดตรงเนี่ยครับท่อนแขนซ้ายของเราจะไม่มีการพลิกนะครับก็จะทำให้ลูกกอล์ฟของเราเนี่ยมันออกขวาได้ง่ายนะครับหรืออีกกรณีหนึ่งนะครับก็จะทำให้เราเกิดอาการ chicken wing ได้ง่ายนะครับ ผมอยากจะให้พี่ๆนักกอล์ฟนะครับลองฝึกใหม่นะครับว่าการที่เรา สวิง impact ไปแล้วอยากจะให้รู้สึกว่าท่อนแขนซ้ายของเราเนี่ยหรือว่าถุงมือหรือข้อศอกของเราเนี่ยครับมันมีการพลิกหรือว่ามีการ rotate นะครับก็จะเห็นว่าหน้าไม้ของเราเนี่ยมันจะเริ่มปิดลูกกอล์ฟของเรามันก็จะตรงมากขึ้นครับการที่เราพลิกท่อนแขนไปแล้วแขนซ้ายอาจจะมีการพับงอบ้างอันนี้ครับไม่เป็นไรนะครับผม อย่างที่2ครับคือการลากไม้ให้กว้างยิ่งกว้างเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ การที่เราลากไม้ take away เนี่ยให้กว้างนะครับมันเป็นเรื่องดีนะครับแต่ว่าบางทีถ้าเกิดว่าเรามีการลากไม้ที่กว้างเกินไปเนี่ยจะเห็นว่าลำตัวผมหรือว่าแกนผมเนี่ยจะเคลื่อนมาทางขวานะครับก็จะมีโอกาสที่จะทำให้เรา downswing กลับมาแล้วมันไม่แม่นลูกกอล์ฟนั่นเองครับ ฉะนั้นนะครับผมอยากให้พี่ๆนักกอล์ฟนะครับลองทำความเข้าใจใหม่นะครับว่าตอนที่เรา set up เนี่ยจะเห็นว่าท่อนแขนของเราเนี่ยครับมันจะมีการเหยียดมีการทิ้งลงแบบนี้นะครับ แล้วตอน backswing ขึ้นมา เห็นว่าท่อนแขนของเราเนี่ยยังคง keep สามเหลี่ยมไว้ ได้อยู่นะครับแต่จะเห็นว่าแกนลำตัวผมเนี่ยจะไม่เคลื่อนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดผมต้องการที่จะให้กว้างกว่านี้ จะเห็นว่าแกนผมเนี่ยมันจะเริ่มล้มเอนมาทางขวาแล้วนะครับ เรามาดูอย่างที่3นะครับยิ่งหมุนเยอะยิ่งดีนะครับผมการที่เรา หมุนหน้าอกนะครับมากกว่า 90 องศานะครับมันก็มีแนวโน้มนะครับที่จะทำให้น้ำหนักของเราเนี่ยมัน reverse กลับไปที่เท้าซ้ายได้ในช่วง backswing นะครับก็จะทำให้ตอนลงเนี่ยมันไม่สม่ำเสมอหรือว่าตีแล้วลูกมันไม่ลอยนั่นเองครับฉะนั้นแบบฝึกนะครับผมอยากจะให้เอา alignment stick นะครับมา1คู่นะครับอันนึงนะครับวางไว้ที่พื้นตรงบริเวณเท้าขวาด้านในนะครับอีกอันนึงเนี่ยเราจะเอามา ทาบไปที่หัวไหล่นะครับอย่างนี้นะครับแล้วก็เริ่มทำท่า set up ได้เลยครับ ผมอยากให้พี่ๆนักกอล์ฟมือใหม่นะครับรู้สึกว่าเราจะหมุนหน้าอกหมุนไหล่นะครับขึ้น 90 องศาให้ไม้ที่หัวไหล่ของเราเนี่ยครับมันมาขนานที่ ไม้ที่อยู่ที่พื้นอย่างนี้ก็คือเพียงพอแล้วครับจะเป็นตำแหน่งที่เราหมุน ได้ดีที่สุดพร้อมที่จะออกแรงได้เยอะที่สุดนั่นเองครับ ก็ฝากพี่ๆนักกอล์ฟนะครับลองกลับไปฝึกซ้อมกันดูนะครับสำหรับใครนะครับที่มีคำถามนะครับก็ส่งคำถามเข้ามาใน inbox Facebook Fanpage เรียนกอล์ฟกับ 9vision Golf Performance ได้นะครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ